สวัสดีครับ วันนี้หนุ่มเมืองน้ำดำจะพาไปหาดเติมรักบางบัวทองครับ ใครที่ชอบเล่นน้ำอยู่ใกล้ๆกรุงเทพไม่ต้องไปไกลครับ หาดเติมรักของเสี่ยหมึกครับ เปิดทุกวันครับตั้งแต่ เก้าโมง เช้านะครับ จนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเล่นน้ำได้จนถึง สิบเก้านาฬิกานะครับ พิกัดบางบัวทองนนทบุรี ค่าจอดรถ ยี่สิบ บาท ถ้าเกิดเป็นเปเปร้อยยี่สิบ บาทนั่งได้ สี่ คน แล้วก็ถ้าเกิดเป็นซุ้ม ซุ้มละ สองร้อย นั่งได้ทั้งวันเลยนะครับ ไปชมครับว่าจะสวยงามคลายร้อนช่วงสงกรานต์เชิญครับผม ถ้าเกิดใครชอบแบบนี้นะครับ ให้กดติดตามหนุ่มเมืองน้ำดำนะครับ สวัสดีครับ